ด้านหน้าแม่ไง
ทุกคน ซอกด้านหน้า แม่หาไม่เจอ
ด้านข้างๆ ที่ลูกนั่งไง
มันมืดเนาะ
เดี๋ยวไปเอาให้
กินแทนข้าว เอาอะ ปลากระพงนั่นน่ะ ระวังก้างลูก ลูกซดน้ำมันดิ อร่อยมาก ระวังก้าง เอาไหมลูกนะ เอาเถอะ อร่อย แม่กินแล้วมันอร่อย อยากกินแบบนี้ อร่อย อร่อย เอาลูก ระวังก้างนะ เอา เอาน้ำมา เอา อร่อยไหม ปลากระพง นี่เอา เนื้อตรงกลางลูก เอาไประวังก้างด้วย เนื้อเยอะตรงนี้ เอาอันนี้มาให้แม่ เขี่ยกลับมา เออ อันนี้มาให้แม่ อร่อย เอาอีกไหมลูกนะ อร่อยมาก มันติดฟัน ก้างปลา อร่อย คือเรากินผลไม้แทนข้าวเลย อร่อย อันนี้แม่ซื้อมาทำให้ลูกกินเลยนะ ชอบกินบรอกโคลี ไอ้นั่นน่ะ ไอ้กระท้อนน่ะ
อืม
นั่นของแท้นั่นน่ะ
อืม
ของน้อย
เออซื้อมาใหม่เยอะแยะ
เอาลูกเราไปซื้อตลาดโลละ80นะ อันนี้3 โลร้อยเองนะ มันซื้อมาให้ไอ้เจี๊ยบถุงหนึ่ง มันให้ตังค์แม่200
เอาแล้วเอาไปให้เขายังอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วมา
อะไร
กินเป็นผักเป็นยา
แม่เอาให้เขาหรือยัง
ให้แล้วก็มันให้แม่200แล้วไง
อืม
พี่เอ็มมาเอา แม่กลับมาแม่ก็ ขับรถผ่านร้านมาไง
อืม เอายังไม่ปิดอีก
แม่มา4 โมงกว่า ว่าจะ5 โมงอะ เส้นยาแดงผ่าแปดนะ อร่อยมากทุกคนลองไปทำกินดูนะ นึ่งปลาเราไม่ต้องกินข้าวเดี๋ยวเรากินฟักทองแทน โอ้เอาฟักทองนะ น้ำอร่อยใช่ไหม เอาลูกอ่ะ แบบนี้ลูกกบกินได้เพราะมันไม่ เดี๋ยวแม่เคลียร์ให้อีก เพราะว่ามันไม่เผ็ด เอาลูก ทีหลังเอาปลาเป็นชิ้นดีกว่าลูกเนาะก้างจะได้ไม่เยอะ
อืม
อันนี้มันเป็นตัวไง อันนี้ก็ไม่แพง100ทุกคนจำไว้นะ ถ้าใครเป็นกรดไหลย้อน อย่ากินรสจัดลูก แม่งดก่อนตอนนี้ กินแบบจืดๆเอา ไม่ไหว
อืมเอาลำพริกอ่ะ
ทนไปก่อน
มันกดไหลแล้วต้องอย่ากินดึก กินดึกแล้วไปนอน
แม่ไม่ได้ลอง เอาลูกเอาเนี่ย ตักเอาน้ำไป อย่างเงี้ย โอ้มาไว้นี่ทั้งสองอันนะ ให้พี่นีดู นางบอกว่า
น้ำพริกถึงยังอ่ะ
ถึงแล้ว ไม่ได้ซื้อหมึกให้นาง
เสื้อล่ะ
หมึก นางชอบกิน
นี่ไงตู้เย็นยังเหลือห่อหนึ่ง
อืม ไม่ได้ใส่ไปให้อ่ะ เอาอะไร
ไม่ปิดประตูเดี๋ยวยุงเข้ามา เพราะว่าหลังบ้านไม่ได้เปิดไม่ได้ปิด
บ้านนี้มากี่โมง
เพิ่งมามึง เพิ่งมาไม่กี่โมงนี่
ตอนที่เราออกไปเขามาแล้ว มาแล้วค่ะ
ไม่
ตอนที่แม่ถอยรถถอยไปถอยมาตอนแรกแม่จะจอดหน้าบ้านเขาเขาอยู่ เอาลูกเอา เอาเร็วแม่ร้อน
พอแล้ว
เอาตักเอาน้ำแบบ เออทีหลังเอาชิ้นใหญ่ดีกว่าเอาเป็นตัวเมก้างว่ะ เอาไหมลูก
เออไม่เอา
เดี๋ยวแม่จะกินไส้ปลา เขาจะดึงออกแม่ไม่ให้ดึง
ถ้ามันแตกก็ขมอ่ะ
อืม ไม่เท่าไหร่ลูก ไม่เหมือนปลานิล ปลานิลเหรอหืม นรกชัดๆ
อืม ตอนนี้คนกรุงเทพจับ ปลาหมอคางดำกันสนุกสนาน
<laughs>
เขาบอก ต้องจับไม่งั้นมันกินหมดเลยในทะเลมีอะไรมันกินหมด แล้วก็บอกเอาไปนึ่งกินเอาไปทอดกินอร่อยมาก
อืมตัดหัวตัดหาง
ตอนนี้ กรมประมงบอกให้ชาวบ้านออกมาจับ เพราะถ้ามันแพร่พันธุ์ กินสัตว์ในทะเลหมดเลย กินสัตว์ในน้ำหมดเลย แรกสุดซีพีเป็นคนนำเข้ามาแต่ซีพีบอกว่าเขาฆ่าแล้ว
เอาเหรอ เอามาตอนตายไม่ได้มาตอนเป็น
ไม่ก็มาตอนเป็นเอามาจะมาเหมือนทำเหมือนปลาทับทิมไงขยายพันธุ์
อืม แต่มันทำลายระบบนิเวศ
แต่ว่าทำไม่สำเร็จ ก็เลย เอามา100 ตัว แล้วเหลืออยู่ประมาณ ไม่กี่ตัว เขาบอกเขาสตาฟให้แล้วแล้วก็ให้ของกรมประมงไปแล้ว กรมประมงบอกว่าไม่เคยได้รับเลย เราก็เลยไม่รู้ใครใครเป็นคนแพร่พันธุ์
อ๋อคือบอกว่า กำจัดให้จำกัดมีแค่นี้ แล้วก็ปล่อยมากกว่านั้นเหรอ
เขาสงสัยว่าเป็นซีพีไปปล่อยลงแม่น้ำ แต่ซีพีบอกว่าเขา
เขาไม่ได้ท
ทำคือเขารู้ว่าปลาพันธุ์นี้ถ้าลงไปในบ่อกุ้งนะ กุ้งเรียบเลย
ำเออคนนั้นนากุ้งแกไม่ได้อะ นากุ้งแกเจ๊งคนนั้นแกบอก จึงต้องมาเก็บขยะ
เพราะตัวนี้มันกินทุกอย่างเลย กุ้งหอยปูปลากินหมด แล้วตอนนี้ เขาปิด ประตูน้ำที่มักกะสันไง มันก็เลยหายใจไม่ดีมันเลยลอยขึ้นมาเต็มเลยเป็น
อืม มันแพ้
เป็นแสน
มันแพ้ความสกปรก
เป็นแสนแสนตัวเลยอ่ะชาวบ้านเลยลงไปจับ ชาวประมงก็บอกว่ามามามาจับไปเลยจับไปกินเลย
อืม
อย่าให้มันแพร่พันธุ์ถ้าแพร่พันธุ์ลงทุ่งนาใครไม่เรียบร้อยไม่เหลือ น้ำเปล่า
ไม่เอา แม่กินน้ำ กินน้ำเย็นแล้วรู้สึกมันอืดอืดพุง
กินให้หมดไม่ต้องเก็บหรอกแม่ อันเนี้ยแคลเซียมเยอะที่สุด บรอกโคลี
แคลเซียมหรือคอลลาเจน
แคลเซียม กับคะน้า ผักคะน้า
ต้องลวกให้ประมาณนี้แหละลูก สุกกว่านี้ไม่น่ากินหรอก
อิ่มละ แต่ยามมันก็ไม่เอานะ บอกไม่ต้อง ไม่ต้อง บอกเออ เอาไป เอาไป เอาไปกินข้าวกัน อ้าว ถุงเท้าไปนะ วิวไปใส่เลย เดี๋ยวไว้กินต่อ อร่อย กะปิ
บ๊ายบายทุกคน